สวัสดีครับ เรื่องปากท้องถ้ามองเป็นก็เห็นใหญ่ แต่ถ้ามองไม่ใส่ใจก็ไร้ผล ประเทศชาติวันนี้มีแต่จน ถึงที่สุดดับเครื่องชนดิ้นรนไป ความยากจนของคนเราเท่าที่เห็น บ้างหาเช้ากินเย็นเป็นนิสัย ค่ำก็นอนตอนเช้าตู่สู้ต่อไป ก็ไม่รู้ว่าวันใดจะได้มี คนไม่เคยยากจนจะไม่รู้ ว่าต้องสู้ต้องทนจนเต็มที่ เพราะเพียงคำว่าต้องทำเพื่อให้มี ทำวันนี้เพื่อวันนี้ให้มีกิน โบราณกล่าวอ้างอิงคือจริงแท้ คนจนแค่มีกินก็สุขสิ้น ผ่านพ้นมื้อพออิ่มหนำก็บุญลิ้น ไม่ต้องหรูดูน่ากินมันมากไป ส่วนคนรวยจะมีสุขเมื่อได้กิน เที่ยวเสาะหาทั่วถิ่นทั้งเหนือใต้ ขอแต่เพียงได้กินสมดังใจ เสียเท่าไรไกลแค่ไหนก็ไปกิน คนยากจนใช่อยากจนต่างทนสู้ และศักดิ์ศรีที่มีอยู่ตราบไม่สิ้น เรื่องปากท้องมองแลแต่มีกิน มีงานทำไร้หนี้สินแค่พอเพียง นโยบายแจกบาอย่ามาใช้ สร้างสันตรานสร้างนิสัยที่สุ่มเสี่ยง คำพ่อสอนสอนสั่งไว้ให้พอเพียง นี่คือเสียงที่อัดอั้นกลั่นจากใจครูเล็กลำปาง วรกรออนไลน์ รู้จักพอจะเป็นสุข รู้จักหยุดจะปลอดภัย รู้จักให้จะร่ำรวย รู้จักช่วยจะได้ดี วันนี้ไม่ต้องการอะไรมากหรอกสำหรับคนส่วนใหญ่ แค่มีกิน ในแต่ละมื้อให้พออิ่ม ก็พอใจแล้ว อย่าไปคิดถึงเรื่องความฟุ้งเฟ้อถึงเป็นเรื่องของคนส่วนใหญ่ เราคงได้ข่าวว่า คุณตาคนยาย คนเฒ่าคนแก่ ที่ไม่มีใครดูแล ยังชีพอยู่ได้ทุกวันนี้ ก็ด้วยเงินสำหรับผู้สูงอายุที่รัฐแจกให้เพียงน้อยนิด เพราะนั้นขอสะกิดว่า ให้เห็นถึง ผู้เฒ่าผู้แก่ คนที่ ไม่มีจะกินขอให้เขา มีกินครบทุกมื้ออย่าให้ถึงกับ ไปหวังว่า เขาจะมีอะไรเลย เรื่องอย่างนี้ก็คงเป็นที่ทราบทุกคนช่วยกันหน่อยนะครับ